เจ้าเห็นผัวข่อยบ่ใหญ่
เอามันคือว่ามันสิส่วนผัวเจ้าไปตีไก่สัน
เอาไปตีไก่จังไหนผัวข่อยมาส่วนผัวเจ้าไปใส่เบ็ดกบ
ตัวบ่ฮะ
ข่อยว่ามันจังไดจังไดอยู่ได้ใหญ่
เนาะ
ปะปะไปนำหาผัว
เอายังสิเรื่องมือเล่นเต็มคาราเบลเลยเรื่องมือเล่น
จับแต่อุ้ยมันจากคาราเบลพร้อม
เอา
อุ้ยนี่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 ฮ้อน
ว่าจะอีหยังบุเท่าๆเถียวๆมื้อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมุเจ้าเห็นผู้ชายสองคนย่างมาทางนี้บ่
เอาเอา
ใช่จังใด ผู้ชายจังใด
เพิ่นมาเพิ่นมาใส่เบ็ดกบ
ว่าเห็นนะ
บ่แม่นหว่า
บ่บ่ขวาข่อยมันสิแต่งจังซี่
อาสันเอาไปหาหมึงตีไก่บ่
จะไหนมันก็จำเขาไม่ได้ดอก
มันสิจำได้มันกับเบิ่งสิแต่งสวยก็ได้เนาะมันสิจำได้จังใด
พวกเราคือกระเทย กลับ
ครับใจ
ใจ อะไรกันบ้าง